พรหมลิขิต EP ยี่สิบสี่ พุตานแม่กลิ่น ลงเรือลำเดียวกัน ถึงเวลาคลายปมในใจ เป็นอีกฉากที่ยากสุดๆไปเลยสำหรับละครเรื่องพรหมลิขิต ที่ดำเนินมาถึงใกล้ตอนจบเต็มที่ แม้เรื่องราวความรัก พระนางจะยังไม่คลายปมได้ถึงไหน แต่เรื่องราวของพุตานที่รับบทโดยนางเอกสาวเบลล่ารานี และแม่กลิ่น รับบทโดยน้ำตาลพิจักขณา ก็ถึงเวลาได้คลายปมความคาใจกันเสียที กับฉากที่พุตานถูกพวกพ้องไอ้ขามผัวเก่าอึ่งมาดักฉุด เพื่อหวังเอาไปขาย เพราะโกรธแค้นที่เคยพ่ายแพ้เธอที่ตลาด งานนี้ความสวยก็บังเกิด ขณะที่พุตานกำลังถูกจับตัวไป แม่กลิ่นก็ดันเดินผ่านมาเจอขาม สั่งให้ลูกน้องจับแม่กลิ่นไปขายด้วย ขามและพวกพาทุกคนไปยังท่าน้ำเพื่อที่จะพายเรือออกไป แต่แม่กลิ่นที่มีอาการทุกครั้งเวลาลงน้ำหรือต้องขึ้นเรือกลับไม่ชอบใจนัก และโกรธที่ตนถูกร่างแหไปด้วย จู่ๆพุตานบอกให้แม่กลิ่นเตรียมตัว เพราะเธอจะล่มเรือลำนี้เพื่อหนี งานนี้แม่กลิ่นที่ไม่ทันตั้งตัว ก็เสียหลักตกน้ำ แต่ก็ได้พุตานช่วยชีวิตไว้ ฉากนี้ก็หินสุดๆไปเลยเจ้าค่ะ เพราะเปิดฉากด้วยคิวบูของเบลล่า ที่จริงจังถึงขั้นต้องซ้อมก่อนวันถ่ายจริง เรียกว่าใช้วิชาดาบที่พ่อฤทธิ์สอนมาทั้งหมดในวันนี้ สู้กับใครไม่รู้ สู้กับไอ้ขาม ที่รับบทโดยไผ่วิสรุต ตัวใหญ่กว่าเบลล่ามาก แรงผู้ชายยังไง เบลล่าก็คือแทบจะสู้ไม่ไหว แต่เบลล่าใจสู้ ไผ่ช่วยออกแรง เป็นแค่ acting อีกส่วน พอถึงคิวเบลล่า ตอนจะบิดแขน ไผ่ก็คือไม่ไหว เพราะกล้ามใหญ่มาก คว้าไม่ได้เต็มมือ ก็เรียกว่าทุลักทุเลกันไปไม่น้อย ก่อนที่จะมาลงเรือถ่ายทำบนน้ำ คิวถ่ายวันนี้ทั้งเบลล่าและน้ำตาล ได้ไปถ่ายทำฉากใต้น้ำมาด้วยกันแล้วหนึ่งวันเต็มๆ โชคดีที่ skill ดำน้ำของนางเอกสาวทั้งสองแน่นมาก เลยเป็น buddy ที่ดี ควงคู่กันลงไปถ่ายใต้น้ำได้อย่างสบาย ยากนิดหน่อยก็ตรงที่น้ำตาลจะต้องถูกรัดมือ แล้วไปขัดขืนกันใต้น้ำ ซึ่งคิวต้องเป๊ะมาก แต่ก็สมเป็นนางเอกสาย strong ทั้งสอง ผ่านซีนใต้น้ำไปอย่างสวยงาม ก่อนจะมาถ่ายบนเรือ ไม่แค่นั้นเบลล่าต้องไปคนโคลงเรือให้ล่ม แต่จะล่มเรือจริง ก็กลัวจะโหดเกินไป เอาแค่ soft ๆทำท่าแล้ว cut มาในน้ำแทน แต่ก็ยังไม่วายเกิดเหตุหัวฟาดไปซะได้ เพราะไผ่ที่ตกน้ำจริงๆ ดันถูกเรือลอยมาชนเข้าที่หัว จนคิ้วแตกต้องเย็บเจ็บซีดไปตามๆกัน อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อจริงๆ เรียกว่าเป็นฉากยากฉากหินกว่าจะผ่านมาได้ แถมยังเฉลยความจริงทุกอย่างว่าทำไมน้ำตาลและเบลล่าต้องไม่พอใจกันมา เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาแต่ชาติปางไหน ติดตามฉากนี้ได้ในละครพรหมลิขิต EP ยี่สิบสี่ วันอังคารที่ สิบสอง ธันวาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด ทรี พลัส